ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เอฟ ซี ช่อง Lady Racing นะคะ วันนี้นะคะบุ๋มอยู่กับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ นี่สีเทาสุดหล่อคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ อ่า นี่นะคะ สุด หล่อเท่บาดใจมากๆค่ะ วันนี้นะคะบุ๋มจะมารีวิวน้อง Honda Civic คันนี้ให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ เริ่มแรกค่ะ กับกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมค่ะ เงาวับขนาดนี้ มาในสภาพแบบเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบจะเหมือนใหม่เลยทีเดียวนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะ ตา Honda อยู่ตรงกลางนะคะ กับทะเบียน เจ็ด กน สามสามเจ็ดสาม กรุงเทพมหานคร ใคร ถูกโฉลกรถคันนี้นะคะ และเลขทะเบียนนี้ก็รีบจับรีบจองนะคะ โอเค มาดูในส่วนของตาไฟค่ะ ตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ อ่า ตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาดูในส่วนของ ไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวข้างแก้ม แล้วก็เป็นแม็กนะคะ เป็นแม็กสิบหกนะคะ ยางเนี่ย ยี่สิบสองนะคะ ดอกเหลือๆเลยใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ อ่า มาดูในส่วนของกระจกค่ะ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยมากๆ หล่อเท่สุดๆเลย มีคิ้วกันสาดนะคะ นี่คือในส่วนของคิ้ว นี่คือในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะทุกคน กระจกยังเป็นกระจกแท้จากโรงงาน Honda อยู่เลยนะคะ มือจับค่ะเป็นโครเมียมค่ะ โครมิ เป็นโครเมียมสีเงินนะคะ นี่ มือจับด้านหลังเหมือนกันก็เป็นโครเมียมเช่นกันค่ะ ล้อก็เช่นกันค่ะ เป็น ล้อแม็กสิบหกนะคะ เรามาดูในส่วนของไฟท้ายค่ะทุกคน ไฟท้ายนี่มาในดีไซน์รูปแบบโฉบเฉี่ยวมากๆค่ะ จะเห็นได้ว่าตาไฟเนี่ยยังใสอยู่เลยนะคะ บอกแล้วว่าน้อง Civic คันนี้เนี่ยได้ไปในราคาที่ คุ้มค่ามากๆค่ะ ตา Civic นะคะยังอยู่ครบค่ะ อ่า Honda ข้างหลัง มาเซน มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ สองจุดนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อย ไม่ต้องเสียตังค์ติดเพิ่มนะคะ และนี่คือในส่วนของช่วงล่างนะคะ อ่า นี่คือในส่วนของท่อค่ะ เดี๋ยวมาเปิดด้านหลังกันดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไร บ้าง นี่ นี่คือในส่วนของ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยเปิดออกมาว้าวมากๆค่ะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนกระบวนความค่ะ อ่า นี่คือในช่องเก็บหลังของน้อง Honda Civic คันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า ว่างมาก เก็บบรรจุของได้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเปิดด้านในนะคะว่าจะมีอะไรให้เราอีก อ่า ด้านในนะคะก็จะเป็น มียางอะไหล่แล้วก็ อุปกรณ์นะคะ ครบครันเลยทีเดียวรถพร้อมใช้งานมากๆค่ะทุกคน นี่ แล้วบุ๋มจะพามาดูในส่วนของภายในรถนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดประตูออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอนี่ประตูคนประตูข้างคนขับ จะมีสีเบจสลับกับสีดำนะคะ ซึ่งทำให้ดูแบบ ไม่จืดไม่ชืดจนเกินไป อ่า มีลูกเล่นนะคะ อันนี้เป็นฝั่ง อ่า เซ็นทรัลล็อกนะคะ อ่า ระบบสตาร์ทเป็นระบบ อ่า Engine Start นะคะ นี่ เท่มาก พวงมาลัยนะคะ เป็นระบบแบบ multifunction ค่ะทุกคน จะเห็นได้ว่าภายในนี่ สวยงามเหมือนยาน เหมือนอยู่ในยานอวกาศเลย เหมือนนั่งอยู่ในยานอวกาศยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นส่วนของเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสี เบจนะคะ นี่สลับมีคาดสีดำ มีคาดสีดำตรงนี้ด้วย สายเบลต์ยังอยู่นะคะ ใช้การได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ อ่า เรามาดูในส่วนของ อ่า ที่นั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่เปิดออกมาแล้วก็ จะเป็นประตูฝั่ง ด้านหลังนะคะ ผู้โดยสาร เบาะด้านในเป็นเบาะ อ่า เบาะหนังเหมือนกันนะคะ สีเบจเช่นเดียวกัน สายเบลต์นะคะ ยังทำงานได้ปกติ ข้างในกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ นั่งแล้วเนี่ยหัวไม่ติดอย่างแน่นอนค่ะ รับประกันเลย หรูหรา ไฮโซมาก โอเคค่ะทุกคนบุ๋มมาอยู่ในส่วนของภายในรถแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะลองสตาร์ทให้ทุกคนดูว่าเสียงเครื่องของน้อง อ่า Honda Civic คันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ว้าว นี่ นี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน จะเห็นได้ว่าตัวเรือนไมล์เนี่ย ยังทำงานได้ปกตินะคะ อ่า เท่มากๆเลยค่ะ เป็นและในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็ยังใช้การได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ แอร์ยังเย็นอยู่นะคะ หน้าปัดของตรงนี้นะคะ เป็นระบบสัมผัสค่ะทุกคน อ่า นี่ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ด้านล่างนะคะ นี่ตรงนี้ นี่ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ช่องเก็บของ นี่ยังใช้การได้เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของ นี่ม่านบังแดด มีกระจกมาให้ด้วยค่ะ ไฟยังติดเหมือนเดิม ส่วนไฟตรงนี้ก็ยังติดอยู่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวบุ๋มพามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ห้องเครื่องของน้อง C Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่คือสภาพ ห้องเครื่องของน้อง Honda Civic คันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า ยังเดิมทุกจุดนะคะ เดิมๆเลย นี่นะคะ ทุกอย่างค่ะยังไม่ได้ผ่านการ ปรับเปลี่ยนหรือแก้ไข จะมี ก็แค่การทำความสะอาดน้องเท่านั้นเองนะคะ ส่วนทุกอย่างยังเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะ และน้อง Honda Civic คันนี้นะคะ มาในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ระยะการใช้งานของน้องนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กิโลค่ะ นี่นะ สำหรับใครที่สนใจก็ ติดต่อมาทางที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้บุ๋มต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วคันแล้วครั้งหน้าเนี่ย บุ๋มจะเอารถคันไหนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Lady Racing ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ